วันนี้เราจะมาหัด
Silver snowflakes fall on your lashes, I feel
ทำพวงดอกไม้ประดับประตู ในช่วง
how your hot tender love is trying to warm me.
เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า
Come here
เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์
and feel my love.
อันนี้เป็นฟางข้าวที่เขาม้วนมา แต่อันนี้เราซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เขามี ขาย
Little love and such, I will kiss you on your pink lips.
ก็ไม่แพง มาก อันนี้เป็น
No way, I will always love you and don't think to miss me.
ใบไม้ที่ตัดมาจาก ในป่าไม่ต้องซื้อ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เดี๋ยวเราเอาไว้ประดับ
See me,
อันนี้ก็ เป็น
what are you waiting for?
เอาไว้ประดับอีกเหมือนกัน มันเป็นนะ แล้วก็ลูกบอล ลูกบอล อันนี้เป็นไฟประดับ เราจะใช้หลังจากเราทำเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นกิ๊บ กิ๊บลวดธรรมดาที่เราใช้ติดผมเนี่ย แต่เราจะมาเสียบเข้ากับ เข้ากับม้วนฟางข้าวอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราตัดเป็นช่อๆ เดี๋ยวเราเอาไปเสียบที่ที่แกน ตัดเป็นช่อเล็กๆจะได้เสียบง่ายๆ เชือกเสียบข้างล่างตรงนี้
Come, come here.
ฉาบเหน็บก็ได้ ปรับแต่งให้มันเข้ารูปทรงนะคะ
Silver snowflakes fall on your lashes, I feel how your hot tender love is trying to warm me. Come here and feel my love.
อันนี้ดอกไม้ของเราเสร็จแล้วนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราจะทำที่แขวน
Little love and such, I will kiss you on your pink lips. No way, I will always love you and don't think to miss me.
เสร็จเรียบร้อย
See me, what are you waiting for?
สวยงาม อ่า ตอนนี้เราทำสายแขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแขวนที่หน้าประตูกัน
What are you waiting for?
เดี๋ยวเราไปแขวนหน้า ประตูกัน
What are you waiting for?
ทำสายแขวนเดี๋ยวเราไปแขวน
Let's make love, let's see love,
สายแขวนเสร็จแล้ว
let's feel love, deep love.
อันนี้แขวนเรียบร้อยแล้วสวยงาม
Come, come here.